นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอราหันตะสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์นั้นนาบัตินี้เป็นตนไปเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูบชาพร้อมกับการได้ยินได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงแล้วก็หลับตา ตาเี่ไม่ต้องดูอะไรแล้วดูใจของเราดีกว่าเมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพะระสงฆ์ที่ว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆนั่นแหละเมื่อเรานึกจเจริญทั้งสามรอบแล้ว ก็ให้นึกเอาพุทธโธคำเดียวพุทธโธคำเดียวก็ให้ถือว่าในพุทธโธท,ที่เรานึกนั่นแหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็รวมกันอยู่นั่นแหละคือ<บ> <c oughs> เป็นอบายมาให้จิตใจเราแสสายไปภายนอกให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมัน่นโยในกายวาจาจิตของเราเอง ธรรมดาใจของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่นมันชอบคิดนึกลงแต่งอะไรต่อมิอะไรไปภายนอกไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ ปล่อยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้นแม้มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารนี้ก็ตามให้จิตใจเราเฉยๆไว้อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าเราเจ็บเราปวดแข้งขาหน้าหลังอะไรไม่ต้องเกี่ยว อันนั้นมันเป็นขันธามารคำว่าขันธามารมานคือขันได้แก่ตัวของคนเหล่านั่นหละธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมมันเป็นตัวมานสำคัญถ้าร่างกายโย่ดสบายกว่าเพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตาย เีเน่ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นก็เอาละมันกลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโรคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้วเรานั่งสมาธิภาวานามันจะกำเริกขึ้นมาอันนี้ล้วนแล้วแต่สังขารมานก,กิเลสมาไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่ง ทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าพุทโธแปลว่าจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้โยที่ไหนใน,นปัจจุบันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายในการนึกการนอมพุทโธนั้นท่านก็ให้กํากับที่ลมหายใจเข้าออกเป็นในเมตตหมาย เรียกว,ว่าพุทธโธทุกลมหายใจเขา้าพุทธโธทุกลมหายใจออกเอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วยและเอาคำว่าพุทธโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั้นก็เป็นอุบายอันหนึง่ง เพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออัดข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จากการปล่อยวางเลิกละออกไปคือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเชียก่อนถ้าจิตมันยังซานไปพุ่งไปเรียกว,ว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุงา้งซ่านลำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไว้ดูพระพุทธเจ้าของเราวันพระองค์นั่งใต้ลมไม่โพธินั้นพระองค์ตั้งใจว่าจะไม่ลบไปมาในที่ใดๆอีกแล้ว การนั่งสมาธิภาวนาขรังนี้เลียว่าเอาตายสู้ถ้าไม่ได้ตัดเป็นพระพุทธเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั้นแหละเป็นที่ตายจะไม่ลกไปแสวงหาอาหารบินธบาตมาเลี่ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหารต่อสู้กับกิเลสมารสังขารและมารให้เด็ดขาดลงไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นแหละจึงจะไปจึงจะลกไปมาได้แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีมันจะตายพระองค์ก็ยอมตาย แต่ด้วยกำลังจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาในคืนวันนั้นเองหละพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรูพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาเสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมารกิเลสความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านลำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมด เจิตใจของพระองค์กนแนวแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามกิเลสกรรมวัตถุการทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ได้พระองค์ตัดเลิกละหมดชิ่นลงไปเจิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าโลแจ้งพระนิพพานถึงนิพพานอยู่ในนิพพาน อันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตรายหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เดียวว่าเป็นผู้หมดกิเลสละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้หมดสิ้นเรื่องฟุ้งซ่านลำคาญอย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไปเราทุกคนถ้าหากว่าเราตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังแล้ว ทุกๆเืินก่อนจะหลับจะนอนนั้นเราต้องไหว้ระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวานารวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบระง,งับ,บเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอนหรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็ทีเลตลาคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้น กิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดชิ้นกิเลสอวิชชาความไม่รู้ความหลงในจิตมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นลงไปเรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกประตาง เรียกว,ว่าภาวนาทำความเพียรละก,กิเลสกิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่โยที่อื่นกิเลสมันโยที่ใจใจคนเราใจดวงผู้โลกผู้คิดผู้นึกนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญกิเลสทั้งหลายมันก็แทรกซึมอยู่ในใจนั้น ใจอน,นั้นมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดล่างยึดกายยึดชาติยึดตะกนูนยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทธโธอยู่ที่ใจธรรมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี่รวมกําลังตั้งมัน่นลงไปในจิตใจดวงเดียว ทำความเกียนเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาลร่างกายเยินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธนั่นแหละคำว่าพุโทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกันคือเป็นอุบายเพื่อความยึดเหนียวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้หลงไหลไปตามเรื่องต่าง สง,งบกายลงไปสง,งบวาจาลงไปสง,งบจิตดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิน้นเจตใจเอามันแจ้งใสสะอาดโยภายในอย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบดยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าตาโดหูฟังอะไรก็ตาม จิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา <c oughs> ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลาอิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็ไม่ให้ลุ่มหลงไปเดียวว่างเฉยทุกอย่าง แม่มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้ธาตุดินมันตายช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไรธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมันแม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายข้างหน้าอายุไม่ถึงพันปีร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึงย่ามาห่วงอะไรอะไรอีก พุทโธอยู่ในใจธรรมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลาอะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็อย่าได้วันไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ก็คือว่า ธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมอากาศสถาุธาตุวิญญาณธาตุมันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมจิตยาได้มาหลงสมมุติอันนี้โลกนี้เป็นโลกสมมุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่าตัวเราของเรากายเราจิตเราเราเป็นนั่นเราเป็นนี่ไปตามเรื่อง นั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้นอยาได้หลงมัวมเมาไปพูดโทยู่ที่ใจทมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นะี่สังโฆก็อยู่ที่ใจผู้รู้นะี่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมันปวดขาก็ช่างมันขามันปวดมันเมอนชาอะไรก็ตามเฉยไว้ีเดียวพุทธโธอยู่ในใจพุทธโลก ลู่ละลู่ถอนลู่ปล่อยลู่วางลู่ไม่ยึดหน้าถือตาไม่ลู่ไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเราวัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว,ว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่จิตใจดวงผู้ลู่ผู้แจ้งโยภายในมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเอง คนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้ตายเป็นเรื่องของเขาเจตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี้ในะใจเรานี้สง,งบโยเทนี้ตั้งมัน่นโยททนี่มีปัญญารอบลูกอยู่ในกองสังขารนี้ไม่ให้จิตใจดวงนี้ลุ่มหลงมัวเมาดิ้นลนไปตามกาม,มาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาไม่เอาทางนั้น เอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียวเป็นหนึ่งโยภายในเอโกธรรมโมเอาธรรมอันเดียวเอกังจิตตังเอาจิตอันเดียวให้สงบระง,งับอยู่ที่นี้เรียกว่าปัจจตังเวทิตพโพวินโยหิวิญโยชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพิ่งมาลู่แจงปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน ร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขวเวทนาอันใดช่างมันอย่าไปเย็ดไปถือมันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้เย็บยาไปหลงเย็ดถืออะไรทางนั้นเลียกว่าจิตใจดวงผู้โรคก็จะแจ้งใสสะอาดโยภายในจิตใจของตัวเอง ความทุกความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอัวพัน์ตามโลโยทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมเข้าไปใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลมลมออกมาใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผู้รู้โยภายใน จงตั้งใจรวบรวมกำลังจิตกำลังใจดวงนี้ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเยิง เิตใจไม่ไปย่งกับรูปเสียงกลิ่นรสโภทระธรรมาลมคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวน,นาอยู่ในใจนั่นเองเป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามเรื่องต่งตางๆเมื่อจิตไม่ลหลงไหลไปกับสิ่งใด,ดๆจิตใจก็เย็นสาบาย นั่งก็สบายอยู่ในใจเยืนก็สบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สบายอยู่ในใจมีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลายมีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจ เมปัญญามีญาณอันวิเศษละกิเลสลาคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะาอาวิชชาตันหาให้หมดไปสิ้นไปไม่ให้เมกิเลสกองไหนมายุ่งเยิงโยูภายในใจนี้เรียกว่าภาวน,นาทำความเพียรละกิเลสกิเลสยังอยากก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้ ิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมดพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดไปแล้วลูกเวทนาสัญญาสังขารยินญ,ญาสิ่งเหล่านี้ยึดใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขากิเลสมานสังขารมารในจิตในใจมันก็ไม่วุ่นวายได้เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่มั่นคงอะไรอะไรก็สงบหมด แต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบระงับว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วก็จะวุ่นวายตลอดกาเลเพราะจิตกิเลสมันพาไปจิตก,กิเลสมันพาอยู่จิตก,กิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วางเวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ทันวาให้ ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหนจิตใจดวงผู้รู้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั้นเนียวว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่วอยู่มั่นอยู่คงอยู่เหมือนแผ่นดินเรียกว,ว่าจิตใจไม่หวันไหวเหมือนแผ่นดิน แผ่นเดนที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละเขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประการใดเขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเองใครจะเอาสิ่งโสโคปฏิโกลมาทิ่งทิ้งใส่กองเท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขาก็เป็นเรื่องของเขาเย็ดเราไม่ต้องไปเย็ดไปถือ เรียกว่าเฉยอยู่ในใจเมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดินเหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินนะเจ็ดมันก็จะสบายเป็นสกโยภายในเอกังจิตตังเป็นจิตด,ดวงเดียวเอโกธรรมโมเป็นธรรมดวงเดียวะระลิกโยภายในตัวภายในใจนี่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติสัมปัญญะมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญารอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขารไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใจอีกเรียกว่าจิตมันกล้าหานชาญชัยเราเลิกดดโยได้ในตัวในใจของตนเองคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของแต่และบุคคล ปฏิบัติภาวนาอันคนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราตถาคตไม่ได้ไปภาวนาละกิเลสให้สาวกสาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโกรธให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่นการภาวนาละกิเลสนี้ก็คล้ายกัน ิ้น,นไปตามอำน,นาจกิเลสตัณหาธรรมดากิเลสในใจของคนเหล่านั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นลนไม่มีเมืองพอนติิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่น้ำลำคลองยังเต็มในฤดูฝนแต่ตัณหาในจิตใจมนุษย์คนเรามันไม่พอ ไม่อิ่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิ้นท่านจึงว่าตัณหาอย่าได้ตามมันไปสงบกายสงบใจสงบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงกูรู้นี่อยู่ในตัวเจ็ดใจก็จะเยือกเย็นสบายคนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไร โรคประคันร่างกายเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่มีจิตมีใจประการใดที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้นถ้ามาภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือกเย็นสบายแน่วแน่แนมั่นคงไม่ลหลงไหลแล้วนั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ ภาวนาชุ่มเย็นเป็นสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั้นไม่ว่าจะทำกิจ,จกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทางมีตาก,ก็ดูมีหูก็ฟังฟังแล้วพิจารณาลงสู่หลักอนิจจังคือความไม่เที่ยง หลักทุกข์ขังร่างกายสังขารของคนเรานี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนี้แหละเกิดมากี่พบกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกอยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวน,นาตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจนี่ให้หมดสิน้นก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิน้นจงเลิกละปลดปล่อยตัดกระแสต่างๆออกไป ตัวกูวไม่มีตัวข้าไม่มีตัวเราของเราไม่มีอะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขาโลกเขาลุ่มล้องมัวเมาอย่างนี้ตั้งหากเจตใจของเราอ่าได้มาลุ่มห้งมัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตมีเจตใจอันไม่ไหวหวั่นท่นถึงเปรียบเหมือนอย่างว่าพื้นภาสุธาน้าแผ่นดิน อะไรก็ตามเจตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมานสังขารลมานได้หมดลักกิเลสออกไปได้หมดแต่ถ้าไม่สงบระง,งับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสเลยก็ได้เสวะหลงไหลอย,อยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ไม่ให้เจตใจดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในโลกในานามในกายในจิตของเรา จงปล่อยวางเรื่องรล่าทั้งหลายออกไปให้หมดชิ้นยังจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ให้จิตใจดวงนี้เล่ลอนวุ่นวายดิ่นลนไปตามกิเลสกามวัตถุกามจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอาจน,านัน ไม่ให้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจกับการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือพระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรายึดเธอแล้วเอาไปได้แค่ไหนคนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไป เนื้อหนังบางสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ทางนั้นเหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันยาได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลยยังจิตยังใจให้พองใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงตรงคงเทโยในธรรมปฏิบัติ เมื่อจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมปฏิบัติแล้ก็จะเย็นทั้งกายเย็นทั้งวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจเรื่องราวเล่า้อนอย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเองนี่แหละเราท่านทั้งหลาย การปฏิบัติบูบชาภาวนาละกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความจเจริญเอวังก็เมีด้วยประการชนนี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุกิติคายุโกภาวะอภิวาธานาสีริสนนจังวุทธาปัจจายิโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนโสภังพาลง